ขอให้โชคดีครับเจโพดำครับ10 30ครับ1 2 3ปล่อยครับในสายอึ่งคาย เอา ไปยึกยักยุดอกแต่ก็ยืดต่อนะครับ เจโพดำ
อ่ะ
ถ้าไปยึกยักดิ้นต่อได้ก็แสดงว่าสันขนหรือสันกาบนี่ละ ถ้าหางบ่ขาดดี ดีอยู่เรื่องของครับคนเมียหลาย โอ้ยถึงว่าสิไปยึกยักยอดแล้วยืดสู่ดีนะครับเจโพในสายอึ่งไข่บังนี่นะครับเจโพดำบวกชมาพร
25 ครับ
ราคาที่
25 25 45
25 45ผู้ใดจดกับอบตนามึนกับบังนี่เด้อ ขอให้โชคดีครับเจโพดำบวกชมาพรครับ1 2 3ปล่อยครับ320 วินาทีครับเปย
ทรัพย์สุวรรณ310ถึง30อ่ะเป่าแซงเลยดึงสายเลยปล่อยรวดเดียวรถ
ลำตัวก็ถือว่าครับ ไปได้ดีแล้วละของครับเจโพดำบวกชมาพรในสายอึ่งไข่ครับอึ่งไข่กับเพชรนั่นแหละน้ำอยู่ตอนนี้ครับ430น้องนุ่น200ผ่านไปสุวรรณในสายอึ่งไข่ราคาที่10
แห้งพร้อมนั่นแหล้ว แห้งคัก
ครับ
30ขอให้โชคดีครับทรัพย์สุวรรณครับ1 2 3ปล่อยครับ240ผ่านไปครับนักต้มทั้งหลาย
เติมเติมเติม โอ้ยบ่เติมบ่ไปหยังบ่ฮอดเฮาดอก
ไปอยู่ไปอยู่ครับโอ้ลำตัวครับบังหน่อยบ่สูเอาบังใหญ่มาเลยกู้ศูนย์กู้ศูนย์ไปนะ เดี๋ยวนี้เวลาครับ260ผ่านไปเลยนะครับ
อำชัย6575
อำชัยครับ65 75ครับในสายอึ่งไข่ครับอำชัย ขอให้โชคดีครับอำชัยครับ1 2 3ปล่อยครับอำชัย บังไฟทดลองบังไฟทดลอง
เอาใจคือเหงาเลย
ความเบากับเบาอยู่ดอกแต่มันอยากเห็นชัดเนี่ยจังหน่อยเด้อเบิ่งไปกวนละชาเย็น คือว่าเรามันไปทั่วแล้วมันย้อนขึ้นมามันก็เลยเป็นเห็นชัดลงแล้วครับของ ดาวสายพันธุ์
ค่ายบั้งไฟนะครับ หลายๆคนนะครับที่รู้จักผม นะครับผมก็ อยากให้ฟังนะครับเป็น ถ้ามันดีก็เก็บไว้คิดในใจครับถ้าบ่ดีก็ บ่รู้สิว่านะครับ ก็ลบทิ่มเท่านั้นนะครับเนาะ แต่ว่าผมอยากให้ เรดาร์ในภาคอีสานเฮาเนี่ยครับโซนอีสานโซนบนนี่นะครับเด้อ หนองคายอุดรบึงกาฬเมืองเลยหนองบัวลำภูนะครับ ขอนแก่นสารคามสกลนคร นครพนมนะครับ ให้เบิ่งเรดาร์ส่งเพิ่นเป็นตัวอย่างนะครับให้เบิ่งเพิ่นเป็นตัวอย่างนะครับการทำงานนะครับการจับเวลา การเว้าการจากับแฟนคลับกับ FC นะครับผมอยากให้ เรดาร์บ้านเฮาเรดาร์ที่ผมเอ่ยมาเนี่ยครับทุกชุด เบิ่งเอาไว้นะครับ บ่ว่า มึงบอกแล้วกูบอกพี่มึงเนาะจังซี่มันบ่แม่นนะครับเด้อบ่แม่นนะครับบ่แม่นสั่นนะครับเด้อ สิ่งที่มันดีของเพิ่นเฮาก็เก็บมา ปฏิบัติตามเก็บมาเฮ็ดนะครับอันนี้นะครับผม อยากฝากไว้นะครับ กรรมการจับเวลาบั้งไฟนะครับใส่นาฬิกาจับนี่เวลาออกมาบ่แตกต่างกันนะครับ เวลาหน้าจอนี่บ่แตกต่างกัน แต่คำบอกที่ศักดิ์สิทธิ์นี่มันแตกต่างกันนะครับผมบอกให้มันแตกต่างกันนะครับ บั้งไฟนอนไม่ดีหาย ก็มีทรงก็มีครับมี ม้วนจึ้นไปหายก็มีนะครับจึงเกิดปัญหากันล่าสุดนะครับก็มีนะครับ แต่เพิ่นก็แก้สถานการณ์เพิ่นได้นะครับก็คือหายแบบความบริสุทธิ์ใจนะครับหายแบบ บ่ได้ล็อกธุรกิจให้ผู้ใดผู้หนึ่งบ่ได้เข้าข้างผู้ใดผู้หนึ่งหายก็คือหายนะครับบ่เห็นก็คือบ่เห็นเพิ่นบ่เดานะครับ ถ้าจะโกงกันนะครับก็คือเดาได้เลยครับ ดูแล้วระดับไม่พอครับไม่ไหวครับนี่ก็เขาก็ใช่กันแล้วครับเขาบ่เบิ่งแล้วตอนนั้นเขาบ่เบิ่งแล้วนะครับ เขาบ่เบิ่งแล้วนะครับ สวัสดีครับอย่างนี้ครับสวัสดีครับ เขาบ่เบิ่งแล้วนะครับตอนนั้นคุณใจได้เลย กาเอาเคยมากาครับ มื้อนี้เขากากินคุณครับเขากากินผู้นึงคุณได้ผลประโยชน์คุณก็ว่าเขาดี เกิดว่าเมื่อเขากากินคุณล่ะ นะครับคุณจะเสียใจบ่นะครับ ขึ้นไปดี นอนลงมาเบาดีหาย ห้องก็ยกผลประโยชน์ให้ครับเส้นยั่งนะครับถือว่ามือเพิ่นดวงดีนะครับกรรมการเขาเต็มที่แล้วเพิ่นดวงดี ขึ้นไปแง่ลงมาม้วนจึ้นแง่ลงมาหาย ห้องก็ยกผลประโยชน์ให้ครับสร้างบั้งไฟให้ครับเส้นไรนะครับว่า ดวงเขาดีเนาะมือนี้ ที่เสียกับบ่เสีย เขาต้องมองโลกในแง่บวกบ้างครับ นะครับบ่ว่าจอบด้านในกรรมการนะครับ กรรมการเพิ่นก็กินเขาคือเอาเลยครับเพิ่นก็เต็มที่กันเต็มที่กันนะครับ เส้นขาใหญ่ขาหลักๆเพิ่นจะบ่บอกนะครับผมบอกเลยว่าขาหลักๆเขาจะบ่บอกนะครับ เขาจะบ่บอกนะครับส่วนหลายจะเป็นเส้นระดับกลางๆนะครับจะบอกกันนะครับเพิ่นก็คือว่าครับเพิ่นเอาเงินเหรียญเพิ่นบ่พอใจเพิ่นก็บอกนะครับเนาะเรื่องเก่าเขาจะบ่นำมาบอกนะครับนำบ่นำมาบอกนะครับผ่านแล้วก็ผ่านไปทุกคนในวงการก็คืออยู่กันเก่าไม่เอื่อยไม่อายฮะกันทุกคนที่เก่านะครับ ผ่านมากับผ่านไปนะครับ คนวงการเล่นเห็นหน้ากันนะครับให้กันให้กัน ผมเชื่อว่าทุกวงการนะครับ อันใดก็บ่ support ส่ำคนเล่นนะครับ ผมบอกให้นะครับ ผมบอกให้เลยหาเงินในวงการเล่นหาง่ายครับ ผมบอกหาง่าย ครับ ผมก็อยู่ได้ย้อนจังซี่แหละครับ มื้อนี้ผมมาเรื่องเรดาร์ทรงนะครับซุปเปอร์เรดาร์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับท2ท3นะครับ ที่ผู้ประกอบการเพิ่นไปไสเพิ่นก็อยากได้ไปนะครับ มื้อนี้ก็ขอให้สมาชิกนะครับเด้อจะออกบ้านออกเฮือน ก็ตรวจสอบเบิ่งสภาพอากาศให้ดีนะครับ เพราะว่าฝนตกหนักฝนตกซุ่มช่วงนี้นะครับ บ่เป็นตามากอะอยู่บ้านนะครับน้ำมันรถแพงนะครับเปลืองหลายอย่างหลายแนวครับมาเราบ่ได้เล่น ต้องให้อากาศดีๆครับค่อยออกมาชัวร์ๆนะครับ